ถึงไหน แก เพื่อนฉันขอรอบเดียวไม่มา แกเพื่อนฉันน่ะเขาขอรอบเดียวไม่มา ตั้งค่าได้รับเงินเลยนะ ขอรอบเดียว ไม่มาตั้งค่าได้รับเงินเลย อะไรหนูงงอ่ะ ไม่มาแต่ว่าตั้งค่าได้รับเงินเหรอ ของหนูขอเพิ่งขอรอบแรกแต่ยังไม่มา น้องในหัวกอดกอดด้วยนะครับ จากพี่แจวนะคะ น้องเล้งบอกว่าเกาหลีหรือซิซูซาเล้งนะคะ จากน้องเล้งเนาะ อะไรเนี่ยยอทอลำเอียงมากนะ อะไรคือยอทอลำเอียง ไม่ใส่แว่นก็สวยครับพี่นิวีโอ้ยขอบคุณน้องในหัวนะคะ วันนี้นึกอยากนึกอยากขึ้นแบบว่า มาแบบว่าไม่อยากเป็นเด็กแว่นนะ เลยใส่คอนแทค ถ้าไม่ใส่คอนแทคก็อ่านไม่ออก อ๋อ YouTube อ๋อ YouTube ลำเอียง หลานสาวกลับมาละ โรงเรียนเลิกไวนะจากน้องโดนัท สวัสดีน้องวายรายป้ายแดงจ้า น้องเล้งนะพี่แจ๋ว อ่า ติดกับ อ่า ติดกับผม อ๋อ ติดกับช่องนี้อีกแล้วนะครับ จากน้องในหัวนะ <laughs> วันนี้ใส่โบแดงมานะ ใส่โบแดงมาแล้วก็ใส่เสื้อแดงมาให้มันเข้ากับตรีมเลยนะคะ ทุกคนได้อะไรกินวันนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ เราตั้งค่าขอพินสี่เดือนถึงได้ อ๋อ แต่เพื่อนฉันขอแค่หนึ่งครั้งได้เลย สวัสดีครับผมพี่รัตดาวันนะครับ จากน้องเล้งนะคะ น้องเล้งเปลี่ยนชื่อใช่ไหมอันนี้ หรือว่าเอาอีกโปรไฟล์หนึ่งมานะ หวานเจี๊ยบเลยละลองในหัว <laughs> จากพี่แจ๋วนะ แล้วก็หัวเหรอ ถ้าบ้านฝนหนูไม่ เอ่อ ถ้าวันนี้ฝนไม่ตกนะพี่แจ๋วหนูก็ว่าหนูจะซักผ้าแหละ แต่พอดีฝนมันตก เมื่อวานก็ฝนตก ก็เลยไม่อยากเอา เอ่อ เข้าเครื่องนะ กะจะแบบว่าไม่ปั่นแห้งไง เอาซักเนาะ แล้วก็ปั่นธรรมดา แล้วก็มาผึ่งตาก ถ้ามันมีแดดมันน่าจะ อ๋อ อีกบัญชี เพราะว่าอันซาเล้งก็จะอีกอันนึงเนาะ รูปโปรไฟล์นึง อันนี้ไวไวรายป้ายแดงนะ ทีแรกก็สงสัยนะไวรายป้ายแดง แต่พอเห็นภาพข้างในอ่ะ แต่ยังไม่ได้กดเข้าหรอก แต่คิดว่าสไตล์มุมหันแบบเนี้ย <laughs> เป็นน้องเล้งนะ เอามาไว มาแหละ Warum komm schnell? Was weiter wieder?
Vergessen.
Andere Doktor oder nochmal?
Impfbuch.
ฮีของพี่สิบวัน ได้ผิดแล้วนะ <laughs> ขอขิงนิดนึง เอาพี่แจ๋วส่งอิตาลีไง ของหนูส่งไปไทยอ่ะ แล้วก็ พี่ศักดิ์ชัย สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ศักดิ์ชัยนะคะ เมื่อวานนี้หนูไม่ได้ขึ้นไลฟ์สดหรอกหนูมาขึ้นวันนี้ วันนี้ใส่แว่นนะ ใส่เสื้อแดงแล้วก็โบแดงด้วยนะคะ พี่ศักดิ์ชัยบอกว่าสวัสดีคนยิ้มน่ารักนะคะหนูริขอบคุณพี่ศักดิ์ชัยนะคะ ที่แวะมาให้กำลังใจหนูหลังบ้านด้วยนะ น้องในหัวบอกว่า แพ้ทางสาวแสดงจังครับนะ ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ มันเอาแต่เพลอไม่กินไม่นอน ใช่ไหม อยากบอกเธออีกครั้งเอ้ยไม่ใช่เว้ย โปรดเธอนะขอวอน หยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลาย ได้พิน ฉันละเบื่อแป้นพิมพ์ <laughs> แล้วก็น้องเล้งบอกว่าบัญชีนี้นะ ดองจนบูดได้ทีเลยเอามานะกำลังเปรี้ยวพอดีใช่ไหม พี่หนิงก็ส่งหัวใจกอดกอดกอดมาให้แล้วก็หัวแล้วหน้าเขียวนะคะ แล้วก็น้องเล้งก็บอกว่าสี่เดือนได้พินสี่นาทีได้เล้งนะ <laughs> เล้งเล้งเล้งนะพี่นางเห็นไหม ดูพี่นางทำหน้าก่อนนะเล้งเล้งน้องเล้งคารมคมคายนะจ๊ะคารมคมคายไม่พอนะโอมระรวย กรวยงงก็มานะทุกคน <laughs> โอ้ยพ่อบ้านก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊ก จะไปไหนก็ไม่ไปสักทีนะ ชอบเดิน กวน คุณทวดเขินหน้าส้มอ๋ออันนี้เขาเรียกเขินหน้าส้มเนาะ <laughs> คุณทวดเขินหน้าส้มนะ <laughs> ทำภาพโกรธแต่ว่าเขินหน้าส้มอันนี้พี่จะจำไปนะเล้งเขินหน้าส้มนะสติ๊กเกอร์เขินหน้าส้ม อะไรวะ